สวัสดีครับผมก็พบกันครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด เดือนธันวาคมปีหกหกนะครับ เหตุผลที่ผมเนี่ยหยิบยกปืน Glock ขึ้นมาพูดคุยผ่านทางคลิปนี้ เนื่องจากว่าวันนี้นะครับถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกเนี่ยติดตามนะครับข่าวตามสื่อโซเชียลเนี่ยก็จะได้รับข่าวนะครับที่เป็นเรื่องน่าเศร้าแล้วก็น่าเสียดายนะครับกับวงการอาวุธปืน นั่นก็คือคุณ GASTON GLOCK นะได้เสียชีวิตลงนะครับด้วยวัย เก้าสิบสี่ ปี นะในวันนี้นั่นเองนะครับเป็นที่น่าเสียดายมากนะวันนี้จึงจะได้เอาตัวนะครับปืน Glock เนี่ยขึ้นมาพูดคุยกันนะครับถ้าจะกล่าวถึงชีวประวัติของ GASTON GLOCK เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่มีประวัติน่าสนใจน่าศึกษาแล้วก็หลายแง่มุมเนี่ยพวกเรานะครับน่าที่จะเอาไปเป็นแบบอย่างที่ดี ยกตัวอย่างเช่นนะครับเรื่องของความมุ่งมั่นในการคิดในการพัฒนา นะ ผมทราบนะครับมาว่าในช่วงของอาอายุของท่านเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง ปีเนี่ยท่านได้ออกแบบนะครับตัวปืนโมเดล Glock สิบเจ็ด นะวัย ห้าสิบสอง นะครับยังสามารถคิดออกแบบนะครับตัวปืนได้นะถ้ามาเทียบนะครับกับพวกเราเนี่ยปกติวัย ห้าสิบสอง เนี่ยก็น่าจะพักผ่อนนะเป็นวัยที่เกษียณเตรียมเกษียณนะครับน่าจะพักผ่อนแล้วนะแต่ว่า GASTON GLOCK เนี่ยก็ไม่หยุดที่จะคิดแล้วก็พัฒนาตรงนี้น่าชื่นชมนะครับเป็นประเด็นแรก ประเด็นที่สองนี่ก็คือเรื่องของความมุ่งมั่นท้าทาย นะความไม่ยอมแพ้ ผมเคยทราบนะครับว่ามีอยู่ช่วงตอนหนึ่งนะครับของการเล่าชีวประวัตินะครับของ GASTON GLOCK เนี่ยท่านบอกว่าท่านจะทดสอบตัวปืนที่ออกแบบเองนะกับมือนะครับตัวโครงปืนเนี่ยทำมาจากโพลิเมอร์เรื่องของความปลอดภัยความแข็งแรงเนี่ยเป็นข้อกังขาของใครหลายๆคนนะว่ามันจะแข็งแรงมันจะทนทานไหม GASTON GLOCK เนี่ยก็ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดในการทดสอบยิงด้วยตัวเอง นะเหตุผลที่ท่านทำอย่างนั้นเนี่ยท่านก็บอกว่าถ้าสมมติว่าปืนมันแตกปืนมันระเบิดเนี่ยก็ยังสามารถนะครับเหลือมืออีกข้างหนึ่งในการยิงทดสอบ โอ้โหขนาดนั้นเลยนะฮะเรื่องของความมุ่งมั่นนะครับอันนี้น่าชื่นชมนะครับน่าชื่นชมทีนี้กลับมาดูนะครับที่เรื่องของปืน Glock กันนะผมเนี่ยมีไว้อยู่ในกระบอกและถือว่าเป็นปืนกระบอกแรกในชีวิตของผมเลยนะครับที่เพื่อนสมาชิกกำลังเห็นอยู่นะก็คือกระบอกนี้เป็น โมเดล Glock สิบเก้านะครับจับถือปืนนิ้วนอกอกไก่ ปลดแมกกาซีนนะครับดึงสไลด์ ตรวจสอบลูกนะครับว่าปืนปลอดภัยนะครับโอเค นี่นะครับโมเดล Glock สิบเก้านะผมจับอยู่นะครับตัวโครงปืนเนี่ยทำมาจากโพลิเมอร์นะซึ่งถ้าเผื่อว่าย้อนไปเนี่ยประมาณสักช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับเริ่มเข้ามาในเมืองไทยนะจะเป็นช่วงนะครับคาบเกี่ยวประมาณนั้นเนี่ยตัวปืน Glock เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นตัวปืนที่สร้างความลังเลนะครับให้กับคนที่จะซื้อปืนสักกระบอกหนึ่ง เพราะว่าไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้เจ้าตัวโครงโพลิเมอร์เนี่ยมันจะแข็งแรงไหม นะมันก็นิดนึงนะครับถ้าเผื่อว่าในแง่ของความเชื่อมั่นในสมัยนั้นนะครับแต่ตอนนี้ก็ได้พิสูจน์นะครับตัวเองมาอย่างยาวนานนะครับว่าตัวปืนนะครับโมเดล Glock สิบเจ็ดนะครับกระบอกแรก Gen หนึ่งเนี่ย นะถ้าเผื่อว่าไปดูนะครับที่ Glock Knowledge Center เนี่ยก็ยังคงสภาพนะครับเหมือนเดิมยิงได้เหมือนเดิมแม้จะผ่านนะครับเรื่องของการทดสอบนะครับการใช้รถเหยียบแล้วก็เก็บเอาไว้สภาพนั้นนะครับลองไปดูได้นะแข็งแรงทนทานมากนะครับตัวปืน Glock นะแล้วก็ในส่วนของเรื่องของความปลอดภัยนะครับจะเห็นว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยของปืน Glock เนี่ยข้างนอกเนี่ยไม่มีเลย ตัว Manual Safety นะครับจะไม่มี มันจะมีอยู่นะครับที่ด้านหน้านะครับของตัว ไกปืนนะครับก็คือตัวลิ้นนะครับตัวนี้จะต้องตั้งใจนะครับที่จะเหนี่ยว จึงจะทำการลั่นได้นะครับเจ้าตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็อีกจุดนึงก็คือตัวสมอล็อกเข็ม นะครับ จะอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวจะถอดให้ดูตัวปืน Glock ก็ถอดประกอบง่ายนะครับเคลียร์ปืนให้ปลอดภัย ด้านไกลนะครับ จากนั้นก็ดึงถอยหลัง นะ อันนี้นะครับที่บอกนะครับก็คือตัวสมอล็อกเข็มแล้วก็ตัวดอก safety นะครับสามจุดนี้เป็นอันว่าถ้าไม่มีการเหนี่ยวไกปืนก็จะไม่สามารถลั่นเองได้โดยเด็ดขาดนะครับ นะจะโยนจากตึกนะครับสิบชั้นยี่สิบชั้น โยนจากฮอมาก็ไม่ลั่นนะครับตัวปืน Glock นะถือว่ายอดเยี่ยมนะครับชิ้นส่วนก็น้อยนะค่อนข้างน้อยนะครับถ้าเผื่อว่าเทียบกับปืนอื่นๆนะดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็ในเรื่องของกลไกเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเรียบไปเลยนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ในการใช้งานนะครับจะดึงเข้าดึงออกเนี่ยก็สะดวกไม่มีแง่อะไรที่จะไปติดขัด นะเนี่ยนะครับก็เลยกลายเป็นตัวปืนที่ได้รับความนิยมนะครับอย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็วถ้าจะกล่าวถึงนะครับปืนสั้นสักกระบอกหนึ่งตัวปืน Glock เนี่ยจะเป็นหนึ่งในโมเดลที่เราแนะนำกัน นะเป็นเช่นนั้นนะครับเป็นเช่นนั้น ในคลิปนี้ผมแล้วก็เพื่อนสมาชิกนะครับก็ขอไว้อาลัยให้กับบุคลากรนะครับที่มีความสำคัญยิ่งในเรื่องของการพัฒนานะครับวงการอาวุธปืนก็คือ GASTON GLOCK นะครับด้วยวัย เก้าสิบสี่ ปีนะครับ วันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ